แม่ครับ แม่อยู่ไหม แม่อยู่ไหมครับ แม่
อ้าวเชษฐ์มีอะไรลูก
พอดีผมจะไปต่างจังหวัดนะแม่จะฝากลูกไว้สองสามวันนะครับ
ได้ลูกได้ มาหาย่านะลูกนะโอ้ลูก
ขอบคุณครับแม่
มาลูก ไม่เป็นไรลูกนะ โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกโอ้ เอ้ยร้องจังเลย นมก็กินแล้วอะไรก็แล้ว
ขอเหมือนเดิมแก้วหนึ่งครับ
ป้าขอกาแฟดำแรงๆแก้วหนึ่ง
อ้าว คุณป้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ป้านั่งก่อนค่ะมานั่งด้วยกัน
สวัสดีครับ
เป็นไงมาไงคะเนี่ยทำไมวันนี้สั่งกาแฟดำล่ะคะปกติป้ากินกาแฟใส่นมไม่ใช่หรอ
เมื่อคืนน่ะหลานมันกวนทั้งคืนเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
อ้าวลูกพี่เชษฐ์น่ะเหรอคะป้า
มันเอาลูกคนเล็กอ่ะมาฝากให้ป้าดูแลให้สักสองสามวันเนี่ย มันร้องงองแงทั้งคืนเลย
ไม่ไม่นอนทั้งคืนเลยเหรอครับ
ใช่แล้วแบบมีไข้รุมๆด้วย ป้าดูแล้วมันเหมือนเป็นโรคซางนะ
อืม
อ๋อโรคซาง
อืม อืม แบบหลานฉันน่ะ มันตัวแห้งผอมแห้งพุงโลก้นปอดแล้วก็ เป็นไข้นะตัวร้อน ลิ้นก็เป็นฝ้าขาวๆค่ะที่เขาเรียกว่า ซางขึ้นลิ้นน่ะ
อื
อ่า
ม จริงๆแล้วโรคซางเป็นชื่อเรียกที่เราใช้กันในสมัยก่อนนะครับ ส่วนแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเราจะเรียกว่าภาวะขาดสารอาหาร ก็จะเจอมากในเด็กที่ได้รับการเลี้ยงดูที่ไม่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ ส่งผลให้เด็กนะครับขาดโปรตีนแล้วก็พลังงาน ส่วนสาเหตุของโรคซางนะครับในเด็กเล็กอาจจะเกิดจากการได้รับนมไม่เพียงพอในช่วงหกเดือนแรก แล้วก็ให้เด็กกินอาหารที่มันไม่มีประโยชน์ หรือว่าให้เริ่มกินอาหารอื่นนอกจากนมช้าเกินไป หรือให้ลูกกินนมผสมที่ไม่ถูกต้อง หรือว่าเด็กอาจจะเบื่ออาหาร หรือว่าระบบย่อยอาหารของเด็กเนี่ยมีความผิดปกติ ตอนนี้หลานป้ากี่ขวบแล้วครับ
ก็ประมาณขวบหนึ่งได้แล้วนะ ไม่รู้แม่เขาเลี้ยงมายังไงอ่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ เนี่ยป้าก็คิดว่าป้าต้องเข้าไปจัดการละ ก็หลานทั้งคนนะนะ
ถ้าปล่อยนานไปเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับ ร่างกายของเด็กเนี่ยก็จะยิ่งซูบผอม อาจจะตัวเหลือง กล้ามเนื้อเล็กลีบ แขนขาไม่มีแรง มีไข้ตัวร้อนอยู่ตลอด มือเท้าเย็น เหงื่อออกมากในเวลากลางคืน มีเหงื่อไหลซึม หัวเปียกแล้วก็มีกลิ่นเหม็นคาว นอนหลับก็ไม่สนิท ผื่นขึ้น ท้องเสีย มีลมในท้อง ลิ้นเป็นฝ้า หรือมีเม็ดซางขึ้นที่ปาก กระหายน้ำ ท้องเสียบ่อย อุจจาระมีกลิ่นเหม็นคาว กระปิดกระปอย หรือบางครั้งเนี่ยก็มีมูกปน แล้วก็ขอบตาช้ำด้วย และในรายที่รุนแรงนะครับ จะกินเยอะ แต่ก็ไม่อ้วน สภาพร่างกายเหมือนคนอดหลับอดนอน แขนขาก็ลีบ พุงโล ก้นปอด การกลืนอาหารหรือว่ากลืนน้ำลายเนี่ยก็จะลำบาก หายใจก็ไม่สะดวก หายใจติดติดขัดขัดมีอาการเจ็บหน้าอก หรือว่าแน่นหน้าอก ทุกครั้งที่หายใจ การเต้นหัวใจก็ผิดปกติ และอาจจะมีลมพิษหรือว่าผื่นขึ้นตามตัวด้วยนะ
โอ้โห อาการมันน่ากลัวมากเลยนะคะเนี่ย แล้วคุณหมอจะให้ป้าควรจะทำยังไงดีคะเนี่ย
ก็ต้องดูแลโภชนาการอาหารการกินให้ดีครับให้ดื่มนมในปริมาณที่เหมาะสม และควรกินอาหารเสริมตามวัยด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วควรให้เด็กดื่มนมแม่ไม่ต่ำกว่าหกเดือน อืมหมอก็ไม่แน่ใจนะครับว่าลูกสะใภ้ของป้าให้ลูกดื่มนมแม่ด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้หมอก็อยากให้ทางคุณป้าไปลองสอบถามดู แต่ถ้าการเลี้ยงดูไม่ได้มีความผิดพลาดอะไร ก็ควรพามาตรวจที่โรงพยาบาล เพราะเด็กเนี่ยอาจจะมีอาการเจ็บป่วยอะไรบางอย่างที่ทำให้การดูดซึมอาหารเนี่ยมีความผิดปกติได้เหมือนกันครับ
ถ้าฉันไม่ได้กาแฟฉันสลบแน่ๆเลยค่ะคุณหมอ
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวป้าติดรถหมอกลับบ้านเลย แล้วก็จะได้ไปเช็ดตัวหลานให้เรียบร้อยให้ไข้ลดลงก่อน แล้วหมอก็จะพาคุณป้ากับหลานเนี่ยมาที่โรงพยาบาล พอดีหมอขึ้นเวรพอดีครับ
โอ้ ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอ
ไม่เป็นไรครับ